สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยว ภูผาม่านนะครับ ชมบรรยากาศครับ ด้าน ตรงนี้มีพุทธรูปด้วยครับ พุทธรูปครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ สาธุ สาธุ นี่ครับ นี่ถ่ายรอบมุมรอบข้าง ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพัก มีหลายโซนครับ มีหลายโซน หลายโซน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะครับ มีบันไดขึ้นไปด้วย มีบันไดขึ้นไปด้วย ตอนนี้เดินลงไปแล้วครับ เดินลงไปแล้วครับ
เดินไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนขึ้นนะสิ
มันก็บ่สูงดอกนี่เนี่ยบ่สูง
ก็พอได้อยู่
ไม่สูงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพัก
ปิดไลฟ์หรือยัง
ไม่ได้
อันนี้ก็คือ
บ้านพัก อันนี้
บ้าน
เป็นวิดีโอเฉยๆไม่ได้ไลฟ์
ที่พักเรา
เดี๋ยวจะไลฟ์เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาไลฟ์
ที่พักเราจะอยู่บ้านหลังที่4ค่ะ บ้านเทพนคร4โซนนี้จะมีอยู่ประมาณ7หลังค่ะ4 5 6 7ค่ะ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งโซนหนึ่งก็คือแบบ เต็มหมดแล้ว โซนข้างบนก็สวย
เดี๋ยวก็สิไล่กัน
พี่เอาเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยวพาไปชมก่อน
พี่เอา
ยังไม่ไลฟ์เดี๋ยวใช้
เดี๋ยวพาชมห้องก่อนเดี๋ยวได้เปิดให้
พาชมก่อนค่อยไลฟ์
ค่ะ นี่เปิดเข้ามา
ภายในห้องนะครับ
ภายในห้องนะคะจะเป็นมุมรับแขกค่ะ
มีบันไดด้วย บันไดก็มาทำอะไร
บันได ชั้นดาดฟ้า
เอาข้างบนก็มีบ่
ข้างบนได้
อ๋อเดี๋ยวพา
ขึ้นได้เดี๋ยวไปขึ้นไปดูค่ะ
ที่พาขึ้นไปดูนะครับ
พาเพื่อนๆไปเลย
อ๋อนะครับ ชุบบันไดสั้นๆครับพี่น้อง <laughs> มีไฟบ่ล่ะ เปิดไฟให้หน่อยคุณ เดี๋ยวจะเปิดไฟครับ
ไม่มีมั้งนั่นเด็กไฟกับทั้งคืนนี้ขวามือ
ตรงไหน
ตรงเล่า
โอ้ ไม่ใช่บ้านเราหรอกไม่รู้นะ เปิดไฟครับ โอ้ นี่ครับ อันนี้ ห้องชมวิวครับ อันตัน นี่แหละครับ ข้างบนครับ เดี๋ยวโดดลงไปครับ หาคนวิ่งขึ้นลงบ่ได้เลยครับ <laughs> มันมีแนวจับ <laughs>
รูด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 
เพราะว่าสั้นเหลือเกินครับพี่น้อง สั้นมากเลย สั้นมากทั้งสั้นครับ ห้องพักกับบ่แพงนี่ละ1,000เดียวเขาว่าบ่แพง แต่ไปถ้าไปอยู่สักโรงแรมอยู่โรงแรมหยังก็
09ว่าเอาฟ้าวหลายเลข
โรงแรมหยังก็เข้าไปขอนแก่นมื้อนั้น
ซื้อ06ออก09
เดี๋ยวพาชมภายในห้องนะครับ แอนโอ้ เขาก็เห็นนี่เดี๋ยวดอกกุหลาบไหมเนี่ย
เอากระจังสั่นล่ะเห็นจั่งสั่น
อ๋อ ราคาไม่แพง มีทีวีให้ด้วย Wi-Fi ฟรีต่างหาก ไอ้นาเทพนครแกรนด์วิว เทพนครแกรนด์วิว ตอนนั้นราวตากผ้า ราวตากผ้า นี่ไม่นี่ รีวิวซื่อๆบ่ มองวิวเฉย ตรงนี้ กระจกสำหรับผู้หญิงก็เสริมสวยครับ เอาไปซื้อไปใช้บ้านเจ้าในเหนียว
สวย
สำหรับอันผู้หญิงก็ ใส่รองเท้าโชว์บ่ครับ ใส่รองเท้า
แต่ที่นี่ไม่แพงมากนะ
ถือว่าถูกแล้วล่ะคัน
ถูกพอใช้ แต่ว่าไม่รวมค่าอาหารไงที่อื่นก็จะนั่นอยู่แต่ว่าต้อ้งรวม
โอ ยเฮาไปอยู่ BQ อัน อิหยังเอ่ย Q2 บ่
โอ้ย
อัน มันบ่เป็นดาว
ซื้อ06ออก09 บ่ได้กลับหัว
เดินอ้อม เดินอ้อมก่อนครับ พาให้ดมเดินอ้อมห้อง นี่นะครับ อยู่ได้2คน นี่อีกหลังหนึ่งครับ หลังบ้านหลังบ้านครับ ตอนนี้เป็นทุ่งนา งานหน้าครับ ดำนา โอ้ กล้วยกำลัง สิแก่แล้วตอน โอ้โห พี่น้อง กล้วยไว้เนี่ย เขาเจ้าก็เห็นหน้าลาแต่ว่า นี่ต้นนี้ ต้นบักฮุ่งครับ ต้นมะละกอ สวยครับสวย มันก็กล้วยครับ รู้สึกดินเขาจะดีเนาะ บรรยากาศ บ่าย 5:30 สวยครับพี่น้องสวย โอ้ เอาละ